สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ วันนี้มารีวิวเนาะมาดูนักเรียนนะคะ นักเรียนเข้ามาเรียนนะคะ ดูสิคะลูกไหนดูสิปิดฝาเลยจ้ะ นี่มือใหม่เนาะมือใหม่อยู่นะคะเพิ่งมาวันแรกเราจอเอียงหมุน เกือบละแต่ขอบยังหลุดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปเนาะมือใหม่ได้แค่นี้ก็ดีแล้วหมุนมือได้แล้วก็พอแล้วนะคะ เราจะได้รู้เทคนิคของเขาเนาะตัวนี้ก็มาเรียนเลยนะคะ3,900มาเรียนได้2คน2สูตรนะคะ ตัวนั้นลูกหยอดได้แล้วนะเพียงแต่ว่าเอาทัพพีอะข้างทัพพีไปขูดมันอีกนะเอาพยายามเอาแต่ปลายมันนะคะ ลูกมาจากไหนนะลูก
บุรีรัมย์ค่ะ
เอาขับรถมาจากบุรีรัมย์เลยนะวันนี้เห็นป้ายบุรีรัมย์มาเนาะจ้ะพอดีมาธุระกรุงเทพก็เลยแวะมาเรียนนะคะช่วงนี้ก็3,900มาเรียนได้2คน2สูตรนะคะจ้ะเป็นไงลูกขนมอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
<laughs> เราจะบอกคุณสมบัติเด่นๆของเขาดูสิ
ก็แป้งนะคะจะนุ่มฟูค่ะ อร่อยทั้งสองสูตรเลย
ค่ะอันนี้แป้งหมักเนาะไหนมาดูสิ
ค่ะอันนี้ทำแป้งหมัก
ฝีมือนักเรียนนะคะโอ้นี่นะนี่ค่ะอาลาอารามเลยนะคะนี่ฝีมือนักเรียนทำเองนะคะนี่นะคะนี่ก็จะเป็นของฝากไปที่บ้านด้วยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอาไปทำบุญด้วยนะคะจ้ะ
ค่ะ
กำไรก็
ค่ะก็จะไปเป็นต่อยอดเป็นอาชีพ
ถือว่าดี เราทอไปอาชีพเนาะกำไรถือว่าดีมากเลยนะนั่งบวกลบคูณหารเนาะอย่างฝอยทองโลละ100จากเพชรบุรีเมื่อกี้ขีดหนึ่งเนาะ
ได้ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำได้กี่ชิ้น10ชิ้น
ค่ะ
ทำได้ถึง10ชิ้นนะคะแค่100 กรัมนะคะต้นทุนแค่10 บาทเราทำได้10ชิ้นนะคะอยู่ที่เรามือเราใส่มากใส่น้อยด้วยเนาะแต่แม่จะมือหนักแม่จะใส่ประมาณ
ใช่ค่ะ
7-8 ชิ้นนะคะไหนดูสิคะฟูไหม ฟูนะคะฟูแต่ว่าขอบมันยัง
ยังมือใหม่อยู่ค่ะ
ไม่มาเยอะเดี๋ยวสั่งเตาตามไปเดี๋ยวมีเตาแล้วก็จะเก่งไปเองนะ3,900มาเรียนได้2คน2สูตรนะคะเปิดบ้านสอนให้ที่หมู่บ้านทันทวัฒน์5ซอยวัชรพลท่าแรงบางเขนกทมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สนใจก็ทักเข้ามากันเข้ามานะคะจะได้มีอาชีพติดตัวไปตลอดชีวิตเนาะจ้ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปดูขนมอีกนิดนึง
ค่ะ
นี่นะคะนี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ใส่กล่องแบบนี้นะคะสามารถขายชิ้นละ15 บาทได้หรือ2ชิ้น25ได้นะคะต้นทุนประมาณเท่าไหร่นะลูก ชิ้นที่แม่คำนวณให้ดูเมื่อกี้3 บาทได้ไหม
3 บาทถึง4 บาทประมาณนี้ค่ะ
3-4 บาทไม่เกินนี้นะคะอายุที่ราคาไอ้กล่องด้วยเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวแม่หลีกให้ก่อนแม่หลีกให้ก่อนนะคะ
ค่ะ
สนใจทักเข้ามานะคะ0876942461นะคะ LINE ID นะ 99AMPAI นะคะค่ะที่นี่เราจะสอนหมดนะคะสอนเช็ดเตาหยอดนะคะ ปรับไฟใส่ไส้ใส่ครีมแบบนี้เลยนะคะครีมก็สอนนะคะสนใจทักเข้ามานะคะค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ